สวัสดีค่ะ มะม่วงค่ะ สั่งมะม่วงมา3 โล แล้วก็เราทำน้ำปลาหวาน เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะกินกัน เดี๋ยวเราจะมี ท้ายคลิปนะคะ จะมีวิธีการทำน้ำปลาหวานค่ะทำเองค่ะเนี่ย เดี๋ยวเราจะชิมกันแล้ว โอเคทำเดี๋ยวให้พี่เนลลองชิมนะคะ มาพี่เนลมา มองไม่ทันนะ <laughs> อยู่สูงเกินเอวเอาลากเก้าอี้มานั่งลูก เอาเก้าอี้มานั่ง เอาสักคำหนึ่ง
มันมีตัดตอนนะ
ได้ อ่ะ
ขอด้วย
อร่อยไหมน้ำจิ้มแบบนี้ทำ
อร่อยมากเลยครับ
อร่อยนะอันนี้มันเย็นมันก็เลยเหนียวๆนิดนึง อีกครั้งหนึ่งอีกสักคำหนึ่งเดี๋ยวจะไปแล้ว
ขอกินด้วย
อร่อยนะลูกนะ สะใจมากไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้เราจะทำน้ำปลาหวานทานเองเพราะว่าเราสั่งมะม่วงมา3 โล เราก็เลยจะทำเองก็ขั้นแรกเราก็นี่ค่ะใช้น้ำตาลมะพร้าวค่ะ ลงไปในกระทะค่ะ เพื่อจะละลายเขาให้เป็นน้ำแล้วเดี๋ยวเราก็ทำง่ายมากค่ะเราก็จะใส่ กุ้งเคย แล้วก็ใส่ พริกแล้วก็หัวหอมค่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำนะคะเดี๋ยวเราให้น้ำตาลละลายก่อนค่ะ อันนี้คือเคยนะคะเป็นเคยที่เป็นตัวกุ้งค่ะ ก็พอดีเพื่อนเอามาให้เพื่อนทำโรงงานเคยอร่อยมากค่ะเจ้านี้นี่ค่ะใครสนใจติดต่อได้ตาตะวัน
ถ้าอยากได้ก็ติดต่อลงมา ถ้าอยากได้ก็แท็กเข้ามาเลยครับ
นี่ค่ะอร่อยมากตอนนี้น้ำตาลที่เราเคี่ยวก็เปิดไฟอ่อนนะคะ เราจะเคี่ยวเขาจน ให้เขาเป็นน้ำ เดี๋ยวเราก็ จะใส่เคยลงไป เคยมันจะเค็มอยู่แล้วดังนั้นเราไม่ต้องใส่เกลือค่ะ เดี๋ยวสักครู่นะ ตอนนี้เราเคี่ยวจนน้ำตาลเริ่มจะเป็นน้ำแล้ว เราก็จะใส่ ตัวเคยลงไปนะคะ สักครู่
โอ้ยเป็นน้ำตาล
เลยที่อยู่โรงงานที่สงขลา
เดี๋ยวเอา ตักใส่ข้างหน้า ใส่ตามที่เราชอบเลยนะคะ เราทำกินเองก็ใส่เยอะหน่อย
เออนี่สดและอร่อยมาก
ใส่ลงไป น้ำเข้าไปนิดนึงจะได้ช่วยกันเคี่ยวเขา กลิ่นแบบหอมมาก เดี๋ยวนะตาม จะใส่เข้าอีก นิดนึง โอเคพอ เดี๋ยวนะ ร้อน ลมตี แล้วก็เคี่ยวค่ะให้มันเดือด เนี่ยค่ะก็จะเป็นข้นๆนะคะมันเคยอยู่ในด้วยแล้วเสร็จแล้วเราก็จะใส่
กลิ่นหอมมาก
หอม ใส่หอมลงไป โอเคแล้วเราจะตามด้วยพริกนะคะโอเค
ยังไม่ได้
หลังจากเราใส่หอม แล้วเราก็จะตามด้วยพริกเลยค่ะ แล้วก็พริกสุกเราก็ปิดเลย โอเคเรียบร้อยค่ะ ใส่ข้าวนี้ครับ โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะตรงนี้ พร้อมเดี๋ยวพอเย็นเราก็ใส่กระปุกแล้วก็เก็บใส่ตู้เย็นไว้ทาน ใส่ แค่นี้